สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Boo Quincy ของแท้ต้องกินกาแฟก่อนเริ่มคลิปนะครับ ต้อนรับทุกคนเข้าสู่แกะสูตรเพลงดังครับ รายการที่จะพาคุณไปดูว่าในเพลงดังหนึ่งเพลงเนี่ยข้างในมันมีองค์ประกอบทางดนตรีอะไรบ้างดำเนินรายการโดยผมเองนะครับ Boo Quincy ผมจะทำเพลงนั้นขึ้นมาใหม่ทั้งหมด โดยใช้อุปกรณ์ที่ผมมีนะครับ แล้วก็มาดูกันว่าข้างในมันประกอบไปด้วยอะไรบ้าง วันนี้เป็นคิวของดอกไม้ไฟ MIRR ครับ วันนี้ก็ใช้ Logic ทำนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูหลาย ๆ องค์ประกอบในเพลงนี้ว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง หลาย ๆ คนชอบเพลงนี้นะ มันมีจังหวะที่ประหลาดๆเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับผม อันดับแรก เราดูส่วนของเราไล่ไปเลยดีกว่าไหมอันนี้เป็นท่อนฮุกนะ เดี๋ยวผมจะให้ลองฟังก่อนนะฮะ คือรายละเอียดมันเยอะเหมือนกันนะทางดนตรีนะครับ ก็เดี๋ยวจะไล่ไปตั้งแต่ 1 2 3 4 5 แบบนี้เลยแล้วกันจะได้แบบไม่งงนะฮะ อันดับแรกผมอยากให้ทุกคนดูอันนี้ฮะ นี่ มันคือลายเบสของเรา แต่เบสของเราจะเป็นเบสที่เรียกว่า Reese Bass เสียงจะเป็นแบบนี้ครับ หาฟังได้ตามพวกเพลงฮิปฮอปเพลง trap อะไรเงี้ยเขาจะชอบใช้ตาม เพลงอ่ะมันจะมีความแบบมันจะไม่แรงแล้วมันก็จะไม่ใช่เบสแบบอะคูสติกลักษณะเสียงเขาจะคล้ายๆเบสของ Moog ถ้าเกิดใครรู้จัก Moog นะก็จะเป็นเครื่อง synth แบบหนึ่งนะครับก็เสียงจะออกมาเป็นประมาณนี้ เนี่ยใครฟังพวกเพลง trap เพลงฮิปฮอปก็จะได้ยินเสียงพวกนี้เยอะนะครับ อันนี้ผมใช้ Serum ในการทำ นี่นะฮะ ก็ถ้าเกิดใครสร้างเองได้ก็สร้างเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดใครไม่อยากสร้างเองก็ไปหาโหลดได้ REECE หรือว่า REESE นะครับ นี่คือชื่อเสียง ซึ่งเราก็สามารถไปหาโหลดตาม Splice หรือว่าตาม พวก One Shot Kit ธรรมดาก็ได้นะครับ ต่อมาฮะ เราไล่ดู ตรงนี้เขาจะเป็น fill กลองนิดนึง นี่ Fill กลองก็หมายความว่าเสียงกลองเพื่อจะ เข้าห้องใหม่นะครับเขาจะเป็นแบบนี้เดี๋ยวจะให้ลองฟัง คือท่อนนี้เป็นท่อน verse ถูกไหมตั้งแต่ข้างหน้ามานี้เป็นท่อน verse นะครับแล้วจาก 42 ลงไปเนี่ยจะเป็นท่อน hook และ คือปัญหา คืออย่างนี้ท่อน verse เนี่ยมันจะเป็นเสียงที่ค่อนข้างเบากว่าท่อน hook ท่อน hook เหมือนเป็นท่อนที่เพลงต้อง peak ละเพลงต้องมี energy ต้องมีอะไรหลายๆอย่างที่มันแบบส่งเพลงให้ไปได้นะครับถ้าเกิดคุณลองฟังอันนี้คือท่อน verse แต่ท่อนฮุกเป็นอย่างนี้ คำถามคือตอนนี้มันเป็นอย่างนี้อยู่ท่อน verse นี่ประมาณนี้นะครับท่อนฮุกประมาณนี้ มันมีความแตกต่างอย่างนี้อยู่เราต้องการอะไรสักอย่างเพื่อจะเชื่อมความแตกต่างนี้นะครับไม่งั้นคนฟังจะตกใจมากอยู่ดีๆ ฟังแบบนี้ไปสักพักหนึ่งกระโดดไปนี่ นึกออกไหมเราก็ต้องมีบันไดเลื่อนหรืออะไรสักอย่างเพื่อเชื่อมระหว่างท่อนนะครับให้ความดังมันอยู่ในเกณฑ์เดียวกัน แล้วก็ใช้เป็นตัวนี้ตัว fill นี้นะฮะ ซึ่ง fill ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลองนะครับเพราะกลองเขาเป็นเครื่องดนตรีที่มันโวยวายอยู่แล้ว อาจจะเป็น fill ที่เป็น synth หรือว่าเป็นเบสก็ได้ถ้าเกิดเป็นเบสก็อาจจะเป็นแบบรูดเบสขึ้น อะไรแบบนี้นะครับแล้วแต่เพลงเนาะแต่เพลงนี้ก็จะใช้เป็น fill กลองแบบนี้นะครับ ส่วนที่น่าสนใจที่สุดของเพลงนี้ กลองครับเดี๋ยวผมจะให้ดูกลองทั้งหมด ผมขยายให้ดูอย่างนี้จะได้ดูง่ายๆนะฮะอันนี้คือ กลองท่อนฮุกนะฮะ ฟัง ซิว่ามันมีอะไรที่ต่างจากเพลงธรรมดาครับ ถ้าเกิดผมลองเอา hi-hat ออกนะ ลองฟังดูฮะ โอเคเลยมันคือเพลงแบบคล้ายๆเพลง trap นะมีจังหวะแบบว่ามี perc snare อันนี้เราเรียกว่า perc snare นะคือ snare ปกติเขาก็จะเป็นแบบ ให้จังหวะ นิ่งๆคงที่อยู่แล้ว perc snare มันจะมาตอนช่วงที่แบบว่า เนี่ยระหว่างห้องนะครับ หน้าที่ของ Perc Snare ทำให้เสียงเพลง ที่มันมีความเนิบๆเนี่ยเพลงที่ช้าๆเนี่ยทำให้เร่งจังหวะ นะถ้าเกิดเราลองเอา Perc Snare ออก อ่ะก็จะเป็นแบบนี้ มันก็จะนิ่ง ถ้าเกิดเราเอา Perc Snare เข้ามา เนี่ยเพลงมันจะได้ไม่ช้าไปนะ เพราะว่าเพลงนี้จัดอยู่ในเพลงช้านะ จัดอยู่ในโหมดเพลงช้า มันจะไม่ใช่เพลงที่แบบเต้นอะไรอย่างงี้กัน จะช่วยได้ในเรื่องของ Perc Snare นะ Hi-hat ผมว่านี่แหละคือพระเอกของเพลง นะ ถ้าเกิดเราเอา Hi-hat เข้าไปแล้วเนี่ย จากที่ผมบอกว่าเพลงนี้เนี่ยมันเป็นเพลงช้าใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราต้องการรายละเอียด ยังไงก็ได้ให้เพลงมันดูพิเศษ ให้เพลงมันมีความแบบน่าสนใจ ถ้าเกิดเพลงช้าแล้ว snare กับ hi-hat kick ทุกอย่าง loop หมด มันไม่มีอะไรน่าสนใจ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาดูแค่ hi-hat อย่างเดียวเดี๋ยวผมจะโซโล่ hi-hat ให้ดูนะฮะ ข้างในจะเป็นแบบนี้ครับ นี่ อันนี้เรียกว่า Hi-hat Swing ครับผม เท่าที่ผมเข้าใจวง MIRR เนี่ย น่าจะเป็นคุณนาวทำนะครับ เขาใช้ Ableton Ableton มีฟีเจอร์หนึ่งที่ชื่อว่า Swing นะ เป็น Groove Swing เป็น Groove Pull ซึ่งอันนี้เราเลียนแบบของ Ableton มา หน้าที่ของมันคืออย่างนี้ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง มาดูในส่วนของ Hi-hat นะครับ อันนี้คือข้างในของเขานะ จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวผมให้ฟังแต่เสียง Hi-hat อย่างเดียวแล้วกัน คือมันจะมีความไม่ตรงห้องซะทีเดียว เดี๋ยวผมจะลองเปิด metronome ให้ฟังนะครับ แล้วคุณลองฟังว่ามัน off beat ยังไง เนี่ย พวกการ push pull อย่างเงี้ย มันทำให้เกิดความแตกต่างระหว่าง จังหวะนะ มันทำให้ beat มันโยกมากขึ้น พูดอย่างนี้ก็ได้นะครับ คือถ้าเกิดเป็นปกติเนี่ย เขาจะใส่อย่างนี้ นี่คือตรงห้องถูกไหม แล้วมันก็จะ คือมันได้เหมือนกันแหละ แต่ว่า ผมคิดว่ามันจะแข็งขึ้น เดี๋ยวเราลองดูนะ อันนี้คือแบบปกตินะครับ แบบไม่ได้สวิง มามันแข็งขึ้นไหม ถ้าเกิดว่าเราเป็นแบบนี้ล่ะ อันนี้คือแบบสวิงนะฮะ เนี่ยมันมีความแบบ groove เข้ามานะครับทำให้เพลงมันดูแบบมันมีอะไรน่าสนใจมันมีอะไรที่ต่างไปจากเพลงอื่นอันนี้น่าจะเป็นส่วนที่คนชอบกันนะสำหรับเพลงนี้ผมว่าอันนี้เป็นแบบจุดสำคัญเลยที่ทำให้คนชอบนะครับเดี๋ยวลองฟังกลองกันอีกสักรอบหนึ่งเพราะนอกนั้นก็จะเป็นกลองปกติเลยนะ เนี่ยอย่างที่ผมบอกเลยถ้าเกิดตัด hi-hat ออกไปเนี่ยมันก็คือกลอง trap ธรรมดาเลยนะ pattern พวกนี้เราเคยได้ยินกันมามากแล้วนะครับแต่ว่า pattern แบบเนี้ย pattern hi-hat ที่มันเป็น hi-hat swing ที่ส่วนมากจะใช้กันพวกในเพลง neo soul เพลง soul เอาเข้ามาอยู่ด้วยกลายเป็นแบบนี้ อันนี้ก็ลองเอาไปใช้กันดูนะครับสำหรับใครที่ทำเพลงช้าอยู่ลอง swing hi-hat ของคุณดูและนี่ก็คือทั้งหมดของวันนี้นะครับกับแกะสูตรเพลงดังดอกไม้ไฟ MIRR นะครับหวังว่าจะชอบกันเนาะก็ทุกครั้งที่ผมแกะเพลงอะไรอย่างนี้ผมก็จะได้เรียนรู้วิธีการคิดของคนทำนะอันนี้เราเหมือนเรามา reverse engineer หมายถึงว่าเรามาดูซิว่าเรามาแกะสูตรอะว่าข้างในเนี่ยเขาทำยังไงก็เวลาที่เราทำไปด้วยเนี่ยเราก็จะรู้ว่าอ๋อทำไมเสียงนี้มันถึงอยู่ตรงนี้นะทำไมเสียงนี้มันออกมาแบบนี้นะครับเราจะพอเราทำให้มันเหมือนที่สุดเนี่ยเราก็จะได้วิธีการคิดของเขามาด้วยนะอันนี้ก็คือสิ่งที่ผมทำซีรีส์นี้ขึ้นมาเพื่อ ผมจะได้เรียนรู้เองแล้วก็เอามาทำเป็นคอนเทนต์ให้พวกคุณดูได้ด้วยนะครับผมขอโฆษณาหน่อยแล้วกันนะครับตอนนี้ผมมีคอร์ส Logic Pro สำหรับคนที่แบบไม่รู้ทฤษฎีดนตรีเลยไม่รู้เรื่องดนตรีนะครับคุณสามารถมาเรียนกับผมได้นะคอร์สนี้จะการันตีว่าทุกคนจะทำเพลงเป็นแน่นอนโดยผมจะใช้ AI ในการทำนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องมีทฤษฎีดนตรีแล้วก็มาเรียนกับผมได้เลยขอแค่คุณมี Logic Pro ก็คือโปรแกรมนี้นะครับนะคุณก็จะทำเพลงเป็นดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ booquincy.com เนาะก็สำหรับใครที่ดูคอนเทนต์นี้แล้วแบบว่าไม่รู้เรื่องหรอกว่าผมพูดว่าอะไรแต่ว่าเฮ้ยอยากทำอ่ะไปเริ่มที่ตรงนั้นก่อนมันจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากในการทำเพลงแล้วก็ในการดูคอนเทนต์ของผมให้มันแบบรู้เรื่องมากยิ่งขึ้นนะครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วครั้งหน้าจะแกะสูตรเพลงไหนอย่าลืมติดตามชม Boo Quincy วันนี้สวัสดีครับ